15 ภาพธรรมชาติสุดแปลกที่เกิดขึ้นในโลก กลับมาเจอกันอีกแล้วในช่องรู้ได้ไง วันนี้เรามาเอาใจคนที่ชอบดูชอบเสพภาพธรรมชาติ แต่เป็นภาพธรรมชาติที่มีทั้งความสวยงาม แปลกตาและน่าค้นหา จนคุณต้องอยากลองไปสัมผัสมันสักครั้ง แล้ววันนี้เรามี 15 ภาพธรรมชาติสุดแปลกที่เกิดขึ้นในโลก เป็นความแปลกที่สวยงาม เอ๊ะ หรือความสวยงามที่แปลก ไม่ว่าจะแบบไหนแล้วก็เตรียมให้ทุกคนแบบจุใจ หรือเพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องรู้ได้ไงกันด้วยนะครับ ภาพที่ 1 ภาพนี้เป็นภาพปรากฏการณ์หมวกเมฆสีรุ้งหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Iridescent pileus cloud ส่วนคำว่า Pileus ในภาษาละตินแปลว่าหมวก และหมวกเมฆนี้เกิดจากเมฆก้อนใหญ่อย่างเมฆคิวมูลัสคอนเจสทัสและเมฆคิวมูโลนิมบัสที่ลอยตัวขึ้นมาพอเหมาะกับอุณหภูมิที่ลดต่ำลงจนทำให้ความชื้นควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำเราเลยมองเห็นเป็นเมฆที่สวมอยู่บนเมฆอีกที ส่วนสีรุ้งนั้นเกิดจากแสงที่เดินทางมาตกกระทบกับหยดน้ำและเกิดการสะท้อนและหักเหของแสง โดยภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายจากกรุงเทพในวันที่ 2 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2563 ช่วงเวลาเกือบๆ 6 โมงเย็น ปรากฏการณ์นี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ถึงจะไม่บ่อยนัก แต่พอเกิดขึ้นมาแต่ละครั้งก็เหมือนกับเราได้เห็นภาพ Abstract Art ที่ถูกสรรสร้างมาอย่างสวยงามจากธรรมชาติเลยละ ภาพที่ 2 ภาพนี้เป็นภาพของรุ้งสีขาวหรือรุ้งหมอกที่เกิดขึ้นที่ทุ่งแลนน็อกประเทศสกอตแลนด์ โดยภาพนี้ถูกถ่ายและเผยแพร่ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของเมลวิน นิโคลสัน ช่างภาพชาวอังกฤษเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2559 ซึ่งในภาพจะปรากฏรุ้งสีขาวที่ทาบอยู่เหนือต้นไม้ท่ามกลางหิมะสีขาวโพลน เรียกได้ว่าพอเห็นภาพนี้โพสต์ออกไปก็สามารถสร้างความฮือฮาให้แก่คนที่เห็นภาพเป็นอย่างมาก ไม่เว้นแม้แต่สื่อชื่อดังอย่าง ABC News BBC The Telegraph และจากการศึกษาปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการสะท้อนแสงที่ใกล้เคียงกับการเกิดรุ้งกินน้ำเจ็ดสี โดยสะท้อนผ่านละอองน้ำขนาดเล็กกว่า 0.05 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเล็กกว่าการเกิดรุ้งกินน้ำซะอีก และถ้าพื้นที่ตรงนั้นพระอาทิตย์อยู่ในแนวค่อนข้างราบกับพื้นดิน โอกาสที่จะเกิดขึ้นก็มีสูงขึ้นด้วย รุ้งหมอกถือเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่สวยงามมากเลย ภาพที่ 3 เป็นปรากฏการณ์ที่ชวนให้ตกตะลึงเมื่อน้ำตกที่สวยงามกลายเป็นน้ำตกสีเลือด ภาพนี้เป็นภาพที่ถูกถ่ายโดยสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ไปเที่ยวน้ำตกคาเมลอนประเทศแคนาดา โดยทั้งคู่เปิดเผยว่าปกติทั้งคู่ชอบเดินทางมาที่น้ำตกแห่งนี้และเพื่อเก็บภาพความสวยงามของน้ำตกนานกว่า 6 ปีแล้ว และครั้งนี้ที่ไปนั้นเป็นช่วงฤดูฝน เป็นช่วงที่พายุฝนเพิ่งสงบได้ไม่นาน น้ำที่น้ำตกจึงมีมากพอสมควร พวกเขาขับรถไปยังลำห้วยตรงที่น้ำจะไหลสู่น้ำตก และหยุดพักตรงนั้น และทันใดนั้นเอง พวกเขาก็เหลือบไปเห็นแม่น้ำกลายเป็นสีแดงราวกับน้ำมะเขือเทศกำลังไหลสู่น้ำตก ทั้งคู่จึงรีบวิ่งไปที่น้ำตกเพื่อเตรียมถ่ายรูปปรากฏการณ์นี้ ซึ่งสำหรับปรากฏการณ์นี้มีข้ออธิบายว่าเมื่อฝนตกหนักเป็นเวลานานน้ำฝนจะชะล้างอะโกไลต์หรือตะกอนแร่ธาตุสีแดงที่ทับถมตามหินผาให้ไหลลงมาตามลำน้ำจึงเกิดเป็นน้ำตกสีเลือดนั่นเอง มาต่อที่ภาพที่ 4 ภาพนี้ก็ยังอยู่ที่น้ำตก แต่เป็นน้ำตกที่กลายเป็นน้ำแข็ง น้ำตกเฮมเคนเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดอันดับ 4 ในประเทศแคนาดา ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เวลเก Provincial Park ซึ่งถือเป็นอุทยานแห่งชาติบริติชโคลัมเบีย ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวมักจะมาที่น้ำตกแห่งนี้ช่วงฤดูร้อน แต่ที่อยากเห็นความสวยงามแบบสุดๆ แล้วก็เป็นในช่วงฤดูหนาวเลย เพราะคุณจะได้เห็นกรวยน้ำแข็งที่มีฐานสูงถึง 50 เมตร และสูงขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ และถ้ายิ่งหิมะตกก็จะยิ่งสวยเข้าไปอีก ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการชมคือช่วงปลายเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ หลังจากนั้นกรวยน้ำแข็งก็จะค่อยๆยุบตัวลงเหลือให้เห็นเพียงประปรายเท่านั้น ภาพที่ 5 เป็นภาพทะเลโฟมที่เกิดขึ้นเป็นระยะทางยาวกว่า 30 ไมล์จากหาดยัมบ้าสู่แปซิฟิก ถือเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาดูได้ยาก เนื้อโฟมมีลักษณะบางเบา สามารถเป่าเล่นให้ล่องลอยไปในอากาศได้ สร้างความสนุกสนานให้แก่คนเล่นไม่น้อย และหากคนเหล่านั้นรับรู้ถึงสาเหตุการเกิดโฟมแล้วก็ ความสนุกมีแนวโน้มที่จะลดลงแน่นอน เพราะมีนักวิทยาศาสตร์ออกมาอธิบายถึงปรากฏการณ์นี้ว่าเกิดจากสิ่งเจือปนต่างๆในมหาสมุทร เช่น เกลือ สารเคมี ซากปลา และของเสียที่ขับออกมาจากสาหร่าย ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกปั่นเข้าด้วยกันโดยพลังของกระแสน้ำและลมจนเกิดเป็นกลุ่มโฟมจำนวนมาก อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพ ภาพที่ 6 เป็นภาพเขาปีศาจที่ปรากฏขึ้นเหนืออ่าวเปอร์เซีย โดยภาพนี้ถูกถ่ายโดยเอเลียส ชาซิโอทิส ที่ตอนแรกตั้งใจจะไปถ่ายสุริยุปราคา ขณะที่เขาพักผ่อนที่อันวาคาในกาตาร์ โดยในช่วงที่เขาถ่ายภาพเป็นช่วงเวลาที่ดวงจันทร์บดบังดวงอาทิตย์พอดี ภาพที่ได้จึงเหมือนเขาปีศาจสีแดงเพลิงที่โผล่ขึ้นเหนือน้ำ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เรียกว่าฟาตามอร์กานาที่เกิดขึ้นจากการหักเหของแสงขณะผ่านชั้นบรรยากาศในอุณหภูมิที่แตกต่างทำให้พระอาทิตย์โผล่มาให้เห็นเพียงเสี้ยวเดียวเนื่องจากถูกดวงจันทร์บดบัง เรียกได้ว่าเป็นภาพเขาปีศาจที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ผู้เห็นไม่มากก็น้อยเลย ภาพที่ 7 ภาพนี้ไม่ใช่ภาพที่ถูกแต่งขึ้นแม้แต่น้อย แต่เป็นภาพที่ถูกถ่ายขึ้นจริงที่อุทยานแห่งชาติอีมาสในประเทศบราซิล โดยภาพนี้เป็นภาพของตัวอ่อนแมลงจำพวกด้วงที่อาศัยอยู่ชั้นนอกของเนินดินและจอมปลวก โดยตอนกลางคืนพวกมันมักจะออกมาและเปล่งแสงสีเขียว เพื่อล่อเหยื่อที่เป็นแมลงขนาดเล็กออกมาให้มันจับกิน และถ้ามันรู้สึกเหมือนโดนบุกรุก มันก็จะยิ่งส่องแสงจ้ากว่าเดิมเพื่อขับไล่ศัตรู โดยแสงสีเขียวที่เห็นเกิดจากปฏิกิริยาเคมีในเซลล์พิเศษของสัตว์จำพวกนี้ ภาพที่ 8 ภาพของต้นเบาบับ หรือเป็นที่รู้จักกันในนามต้นไม้คุกแห่งดาร์บี้ เป็นต้นไม้โพรงขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ตอนใต้ของเมืองดาร์บี้ประเทศออสเตรเลีย คุกต้นไม้นี้มีชื่อเสียงอย่างมากในฐานะที่เคยถูกใช้เป็นที่คุมขังหรือพื้นที่กักขังนักโทษ และด้วยรูปร่างของต้นไม้ที่แปลกประหลาด จนดูเหมือนต้นไม้ที่เติบโตแบบกลับหัวกลับหาง และรากของมันยังลอยขึ้นไปในอากาศ เป็นการสร้างภาพลวงตาที่น่าดึงดูดใจแก่ผู้ที่มาพบเห็นไม่น้อย มาต่อที่ภาพที่ 9 ก็ยังไม่พ้นเรื่องของต้นไม้ แต่ต้นไม้ต้นนี้ถูกเรียกว่าต้นไม้แห่งชีวิต เพราะมีลักษณะคล้ายกับต้นไม้แห่งชีวิตที่ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ โดยเดอรี่เมโลนีช่างภาพมือสมัครเล่นที่ถ่ายภาพที่น่าทึ่งนี้ได้ขณะปล่อยโดรนขึ้นไปเก็บภาพทางอากาศ ซึ่งเขาเผยว่าทะเลสาบแห่งนี้เชื่อมกับชายหาดและปากแม่น้ำ พอช่วงเวลาที่เกิดพายุใหญ่น้ำจึงไหลกลับเข้ามารวมถึงน้ำมันจากต้นทีทรีที่ไหลเข้ามาด้วยทำให้เกิดเป็นภาพต้นไม้ที่สวยงามอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพ ซึ่งภาพต้นไม้แห่งชีวิตนี้ได้ปรากฏขึ้นที่ทะเลสาบคากูล่าบริเวณชายฝั่งทางเหนือของรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ภาพที่ 10 เป็นภาพความมหัศจรรย์ของถ้ำเรืองแสงได้ อย่าง Waitomo Glowworm Cave หรือเรียกชื่อว่าถ้ำหนอนเรืองแสง โดยถ้ำนี้ตั้งอยู่ในเกาะเหนือทางตอนใต้ของเมืองไวกาโต ประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งสิ่งที่จะทำให้ทุกคนตะลึงเมื่อเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ก็คือแสงระยิบระยับ ที่ทำให้บรรยากาศเหมือนคุณกำลังดูดาวบนฟ้ายามค่ำคืนเลย โดยสาเหตุที่มาของแสงนั้นมาจากหนอนเรืองแสง แต่ถ้ามองกันจริงๆ ก็ไม่ใช่หนอนซะทีเดียว เพราะมันเป็นตัวอ่อนของแมลงที่ลักษณะคล้ายยุง เรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้เป็นเหมือนสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มความสวยงามของถ้ำเลย ภาพที่ 11 เป็นภาพของต้นยูคาลิปตัสแปลกประหลาด ที่เมื่อเปลือกไม้หลุดก็กลายเป็นต้นยูคาลิปตัสสีรุ้ง ซึ่งลายสีรุ้งบนต้นไม้นี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มีใครเอาสีมาป้าย โดยสาเหตุที่ต้นยูคาลิปตัสมีสีรุ้งก็คือลำต้นของมันมีหลากสี และยังมีเปลือกหลายชั้น เวลาที่เปลือกมันหลุดชั้นนอกสุดก็จะเป็นสีเขียว และชั้นต่อไปก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีส้ม สีม่วง สีม่วงเข้มแกมน้ำตาล ซึ่งพอมันหลุดออกมาเรื่อยๆ ก็จะกลายมาเป็นยูคาลิปตัสสีรุ้งตามรูปนี้เลย ภาพที่ 12 เป็นภาพของทุ่งน้ำแข็งนักบวชขาว หรือเรียกในภาษาอังกฤษว่า Penitentes หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับ ว่าทำไมถึงถูกเรียกด้วยชื่อนี้ มันเป็นเพราะว่าทุ่งน้ำแข็งนี้มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมเรียวยาวสูง คล้ายหมวกที่นักบวชชาวยุโรปใส่สมัยก่อนยังไงล่ะ Penitentes ได้ถูกอธิบายไว้ในบันทึกของชาลส์ดาร์วินว่า เกิดจากกระแสลมแรงที่พัดผ่านเทือกเขาแอสดิส แต่ต่อมาลูเอส ลูเบตี้ได้มาศึกษาเรื่องนี้และพบว่าหลักการสำคัญที่ทำให้เกิดคือ การระเหยที่เกิดการกลั่นตัวภายใต้จุดเยือกแข็ง จึงทำให้น้ำบริสุทธิ์มาก และพอบริสุทธิ์มากก็ต้องใช้พลังงานที่สูงในการละลายตัวทำให้เกิดการระเหยตัวเป็นแอ่งน้ำจากน้ำแข็งที่ไม่บริสุทธิ์กระจัดกระจายไปทั่วพื้นน้ำแข็งและละลายลึกลงไปเรื่อยๆ จนเกิดเป็น Penitentes นั่นเอง ภาพที่ 13 ก็คือ Aspetes หรือ Asperities เป็นภาษาละตินแปลว่าขรุขระเมฆแบบนี้มีลักษณะที่ดูคล้ายผิวน้ำปั่นป่วน เวลาเกิดทีก็จะเกิดพื้นที่กว้างมากบนฟ้า ถือเป็นหนึ่งในเมฆที่ขึ้นชื่อว่าหายากสุดๆ ภาพรองสุดท้ายแล้วกับภาพที่ 14 ภาพของขวัญจากธรรมชาติอย่าง Ice Circle บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่สวยงามมากๆ Ice Circle หรือวงแหวนน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ถูกพบกลางแม่น้ำเกินเหอเขตปกครองตนเองของมองโกเลีย ทางตอนเหนือของจีน โดยวงแหวนน้ำแข็งนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวประมาณ 2 เมตร มีรูปทรงคล้ายนาฬิกาและหมุนวนด้วยความเร็วคงที่ จากงานวิจัยระบุว่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้เป็นครั้งคราวในเขตขั้วโลกเหนือ แกนดิเนเวีย หรือแคนาดา โดยการไหลของแม่น้ำนี้ที่ก่อเกิดแรงเฉื่อยแบบหมุนวน ช่วยตัดแต่งและหมุนวนจนเกิดเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่งดงาม มาถึงภาพสุดท้ายแล้วกับภาพที่ 15 ปรากฏการณ์เมฆ Morning Glory หรือ Morning Glory Cloud ซึ่งเป็นเมฆมวลที่มีลักษณะเป็นแนวยาวทอดตัวอยู่บนน่านฟ้าของประเทศออสเตรเลีย ภาพนี้ถูกถ่ายโดยอินยาแคทแมน หนึ่งในผู้โดยสารที่ถ่ายไว้ขณะเดินทางจากเมืองเพิร์ธสู่เมืองแอดิเลดโดยเครื่องบิน ซึ่งหลังจากที่เขาได้แชร์ภาพเหล่านี้ไปในเว็บไซต์ของสายการบินที่เขาได้เดินทาง ก็มีผู้คนให้ความสนใจและเข้ามาดูเป็นจำนวนมาก นีล เบนเนตจากสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของออสเตรเลียระบุว่า ปรากฏการณ์นี้น่าจะเป็นเมฆคลื่น มีลักษณะคล้ายกับเวลาเราขว้างหินไปให้แล่นแฉลบบนผิวน้ำ โดยอากาศเคลื่อนตัวขึ้นลงในลักษณะเกลียวคลื่น พออากาศเคลื่อนตัวขึ้นเลยทำให้แนวเส้นเมฆชัดเจนขึ้นด้วย จึงเกิดมาเป็นปรากฏการณ์ที่สวยงามดังภาพ จบไปแล้วกับ 15 ภาพธรรมชาติสุดแปลกที่เกิดขึ้นในโลกของเรา เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพที่เราเตรียมมาฝากทุกคน หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรู้ได้ไงด้วยนะครับ และหากใครสนใจหรืออยากให้เราทำเรื่องอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย